โคตรเหงาครับโคตรเหงา
นั่นโพสเหงาโพสเหงา
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวจัดเลยจัดเลย
บนเครื่องบินมีพี่
เอ้ยใครอยู่บ้านสองชั้นนะเก็บของพี่ไปเลยนะ
ลงแล้ว ระวังระวัง
ไม่มีแล้วปิด
ไปไหนแล้ว
ไม่มี
โคตรเหงาอะไรมันอยู่กำแพงข้างมันโคตรสองตัว
มันอยู่ตรงไหนพี่ซัน
อยู่ กำแพงไม้อ่ะ
โคตรสองตัว
นี่
กำแพงไม้หน้าโค้
ตาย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 
เอ็กมาเอ็กมาช่วยผมด้วยไตก้าก็บอก
มันกี่ตัวมันกี่ตัว
ต่อโอ้ยสามตัว
บอกให้ออก
ลีกก่อนลีกก่อนเดี๋ยวกูตั้งบังเกอร์ให้ลีก
เออสุพี่น้อยเนี่ยได้ผล ไป
ไม่ได้ผลอะไรหรอกไม่ตาย
ตาย
สวย
โคตรดังโคตรดัง
ตกใจเลยพี่
บอล
มีที่ขอเป้าเหรอ
ไอ้ซ่า
มันดูไม่ได้ดิพี่
เปล่าโซ่ปกระเด็นไปทางไหน
เออใช่
ได้มันกิ้งลงไปข้างล่าง
ครับไอ้ที่เมื่อกี้ที่ลูกผมอ่ะอยากแตกมากเลยพี่
เฮ้ยมีมีบ้านบ้านบ้าน
อยากแตกครับอยากแตก
แดงสามแดงสามเพื่อน
ครับครับครับมาแล้วพี่
แดงสามมีเหรอพี่น้อย
แดงไหนจ้าแดงแดงที่ตื่นแรกๆ
พี่น้อยเป็นคนตัด
แดงแดงสามมั้งเนี่ยมันพูดบอกมันแดงเหงาแดงเหงา
คนเดียวนะคนเดียวเนี่ย
ผมจับเสียงมัน
เสียงมันดังแดงสาม
มาแล้วร่างกายอยากปะทะ
ตาย
ตายหนึ่งตาย
สวย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
หมดยัง
เนี่ยกูมืด
ไอ้ตัวหนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งไอ้ปากดีอ่ะไอ้เจ็ดเจ็ดอะไรเนี่ยเจ็ดสี่เจ็ดสี่ ตายดิไป เอาไง
ตาย
ผมยิงไปสองอ่ะ
อยากแตกมากเลยพี่อยากแตกมากเลยพี่ร่างกายอยากปะทะ